ท่านพ่อคะ เรียกลูกมาครั้งนี้ ท่านพ่อมีเหตุเรื่องอันใดหรือ
วันนี้ที่ข้าเรียกเจ้ามานี่นะ ข้าเนี่ยอยากประกาศหาลูกเขย เพราะอะไรรู้ไหมลูกสาวข้าเนี่ยก็หน้าตาสะสวยขนาดนี้ มันทำไมไม่มีใครมาจีบสักทีฮะลูก มันเป็นเพราะอะไร
แล้วจะทำยังไงล่ะคะท่านพ่อ
เอาอย่างนี้ข้าขอประกาศนะตรงนี้เลยว่าใครก็ได้มาจีบลูกสาวข้าทีข้าอยากได้ลูกเขย
ท่านพ่อคะแต่ลูกว่านะ ก่อนที่จะประกาศหาลูกเขยอ่ะ ลูกอยากให้พ่อประกาศหาช่างตัดผม
ทำไมหรือ
ยาวแต่ด้านข้างอ่ะ
นี่เป็นทรงใหม่ของพ่อนะนี่พ่อตั้งใจไว้ให้ลูกเลยนะเนี่ยฮะ
ค่ะ
อืม
เฮ้ยว่าแต่ว่าแล้วต่อไปท่านพ่อจะทำยังไงล่ะคะ
ข้ามีวิธี ข้าจะเสกให้เจ้าเป็นหญิงที่ขี้เหร่ที่สุดในปัตตภีนี้
อ้าวท่านพ่อทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ
เจ้าใจเย็นๆถ้ามีคนมาจีบเจ้าถ้าเกิดรูปลักษณ์ของเจ้าขี้เหร่แล้วเขาจะมองเห็นจิตใจเจ้าไหม แล้วทีนี้เจ้าลองคิดดู นี่คือสมบัติของข้าไอ้พวกนี้เนี่ยจะมาหวังแต่สมบัติของข้า เจ้า ต้องทำตามที่ข้าบอกเข้าใจไหมลูก
ต้องขี้เหร่
ขี้เหร่เลยลูก
จะทำได้ไหมเนี่ย
อย่าทำหน้าแบบนั้นเดี๋ยวมันจะขี้เหร่ลูก อ่านี่เห็นไหมลูกไก่หน้าตาจิ้มลิ้มเออทำไมไม่มีคนมาจีบเอานะเอาตามที่พ่อบอกนี่แหละ
ให้คนมารักข้าที่จิตใจ
ใช่
ไม่ใช่ใบหน้า
ใช่ แต่ เจ้าต้องตอบว่าไม่เท่านั้น เข้าใจไหมทุกๆคนที่มาถามเจ้าเจ้าต้องตอบว่าไม่ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เออ
ไม่ ไม่
ถูกต้องพนมมือขึ้นมาลูก เดี๋ยวพ่อจะเสกให้เจ้า เป็นหญิงที่ขี้เหร่ที่สุด อ่ะ ทุกทุกคนที่มาถามเจ้าเจ้าต้องตอบว่าไม่ เจ้าต้องตอบว่าไม่เท่านั้น อุ้ยอุ้ย โอ้ขี้เหร่กว่าที่คิดอีกนะเนี่ย
ท่านพ่อนะ
โห
ใช้ได้ไหมคะ
ดูไม่ได้เลยนะเนี่ยฮะ มนต์น่าจะแรงไปนะข้าว่า
ชายหนุ่มที่เห็นน่ะ ต้องรักเราที่จิตใจนะท่านพ่อเนาะ
ใช่พ่อก็หวั่นๆอยู่ตอนเนี้ย โอ้
ดีนะ ได้แม่มาเยอะลูกเลยสวยไง
พ่อพ่อพ่อไม่อยากคุยด้วยนะพ่อว่าจะขึ้นบ้านแล้วล่ะ
อ๋อ
เอาพ่อหยอกพ่อหยอกลูกโอ้เอาใส่ลูกไปนั้นน่ะ
โอ้โห โอ้โห
เจ้าหญิงสวยจริงๆเลย
เขาเสกลูกสาวเพื่อตบตาพวกเรา
โอ้สวยแบบเนี้ยใครลีใครไล่เว้ย
ข้าขอสวัสดีท่านพี่
สวัสดีแม่นางสาวน้อยของข้า
ท่านพี่มาจากแคว้นใดรือ
ข้ามาจากเมืองมัคเคียโตวันนี้ข้าเหาะมาไกลแสนไกล
เหาะมาอุตะอุตะอุตะนี่ท่านบินได้เหรือคะ
ข้าขี่พรมมาสิ
โอ้แล้วผมท่านพี่อยู่ไหนคะเนี่ย
โน่นอยู่ข้างล่างข้าจอดไว้ข้างล่าง
ท่านพี่ ท่านพี่มาหาข้ามาแคว้นของข้าเมืองของข้า มาด้วยการสิ่งใดรือ
ข้ามาเพื่อที่จะมาจีบเจ้า พร้อมที่ทำหัวใจเจ้าให้พองโตได้เสมอ บ้านเมืองข้าไม่ได้ใหญ่นักหรอก
แต่ว่า รับข้าได้เหรอว่าหน้าตาเขาไม่ได้สะสวยนะ
ได้สิ ที่แก้มของเจ้าเป็นอะไรหรือ
อ๋อ เม็ดสาว <laughs> มันจะขึ้นหน้ายิ่งเยอะยิ่งสาว
อ๋อแสดงว่าเจ้ายังสาวอยู่สินะ เจ้าคิดว่าข้าหล่อไหม
ทุกทุกคนที่มาถามเจ้าเจ้าต้องตอบว่าไม่ เจ้าต้องตอบว่าไม่เท่านั้น
ไม่
ฮะไม่หรือ
ไม่
เจ้าคิดว่าเจ้าสวยที่สุดในเมืองนี้หรือไม่
ไม่
เอ๊ะไม่อีก เจ้าคิดว่าเจ้าของเพลงบ่เน้นสถานะเนี่ยเขาสวยไหม
ไม่
ไม่เจ้าพูดเองแล้วนะ
อืม
อืม เอาละคำถามสุดท้าย ที่ข้าจะถามเจ้า เจ้าพร้อมที่จะเป็นภรรยาของข้าแล้วหรือไม่
ไม่
โอ้โหอะไรก็ไม่ไม่ไม่เจ้าตอบไม่อย่างเดียวเลยไม่รู้ว่าตอนนี้บ้านท่านไหม้แล้วหรือยังข้าว่าข้าถอนตัวดีกว่าเพราะเราสองคนเนี่ยไปด้วยกันไม่ได้
ข้าชื่อมอคค่า แล้วก็มาจากเมืองมอคค่าเจ้าชื่ออะไร
ตุรกี
ข้าอยากจะชวนเจ้าไปเป็นธิดาในเมืองข้าจังเลย
โห
ตอนนี้
ท่านมายังไงอ่ะ
แว้นมอไซค์มา
โอ
เจ้ามีรอยท่อลวกหรือเปล่า
้ เออ
ซ้ายขวาหันหลังให้ดูหน่อย ทำไมไม่มีอ่ะ
ข้าไม่เคยนั่งซ้อนมอไซค์อ่ะ
บ้านเจ้าขี่แต่ห่านหรือ
นี่ไง
อ๋อเกวียน
หน้าตาอย่างข้า ซ้อนมอไซค์ได้ด้วยเหรอ
โอ้แถวบ้านข้าเยอะแยะเลยแบบเนี้ย
โอ้ยถ้าท่านจะจีบข้าเนี่ย ท่านก็ต้องต่อสู้หน่อยนะเพราะมีชายหลายเมืองหลายแคว้นน่ะมาจีบข้าและสำคัญน่ะหน้าตาอย่างข้าจะตรงสเปคท่านหรือเปล่านะ
ใช่เลยแบบนี้
อืม
แถวบ้านข้านี้ออกตอนกลางคืนมันจะออกมาหากิน
ท่านนะท่านหยอกข้าตกลงนี้มันกบหรือกระสือเอาดีๆสิ
เอาล่ะ ข้าอยากจะให้เจ้าไปเป็นภรรยาของในที่เมืองข้าได้ไหม
ทุกๆคนที่มาถามเจ้าเจ้าต้องตอบว่าไม่เจ้าต้องตอบว่าไม่เท่านั้น
ไม่
เพราะเหตุใดหรือ
ไม่
เจ้าชอบกินโรตีไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่
ไม่ไหม้เลย
ไม่
ไม่ไหม้
ไม่
ถามวันนี้น่าจะไม่จบเนาะ
เออ
อืมตกลงเจ้าจะเป็นเมียข้าไหม
ไม่
งั้นข้าถอนตัว
เอ้า
ข้าจะไปแว้นมอไซค์ต่อแล้ว
เอ้า มอค่า มอค่า ก็ทำตามที่ท่านพ่อบอกแล้วอะ ถอนตัวหมดเลยอะ
จะเอแม่นางจะไปไหนจะไปไหน
อ้าวท่านทำไมทำอย่างนี้ข้าตกอกตกใจอุ๊ย
มาคุยกับว่ากังเซ ว่ามาจากเมืองจริง เมืองคาเฟ่ที่ไกลแสนไกลว่าเดินทางมาหลายหมื่นลี้เพื่อมาเจอกับเจ้าคนเดียวเท่านั้น
โอ้ยถ้าเกิดอยู่แถวบ้านข้าข้าจะถามท่านเลยว่าโชว์วันละกี่รอบ
ว้ายว่าไม่ได้โชว์วังละหลายหลายรอบ
เอาคุยทางปากดีกว่าไม่เอาท่าค่ะ
อ๋อขอบคุณมากอ้วนเรื่องเจ็บหัวแล้วเหมือนกันอ่ะ
ท่านมาคนเดียวหรือ
อ้วมาคนเดียวเพื่ออ้วจะมาตังหาหัวใจของอ้ว
แสดงว่าท่านก็เป็น หนุ่มเมืองจีนที่จะมาขอข้าเป็นภรรยาเหรอ
เข้าใจถูกแล้ว
แต่ว่าถ้าท่านจะมามาจีบข้าเลยใหญ่ข้าเป็นภรรยาโอ้โห ต้องเรื่องใหญ่เลยนะเพราะว่าข้าเป็นคนใช่จะสวยอ่ะ
คงจะงามนะงามที่ใจใช่ใบหน้า
ตึ๊ตึงตึ๊ตึง
คงจะรักรักที่ใจใช่ท่องแขน
ตึ๊ตึงตึ๊ตึง
เราจะรักรักที่ใจใช่นมแบน
ตึ๊ตึงตึ๊ตึง
ลำที่แขนใหญ่ที่ขาไม่เป็นไร
แสดงว่าท่านไม่ติดรูปพรรณสันฐานหรอ
ไม่ติดเลยว่ารักเจ้าที่ใจจริงๆแม่นาง
พ่อบอกว่าถ้าเกิดว่ามีชายใดมาจีบแล้วเขา ไม่รังเกียจหน้าของข้า เขารักข้าที่ใจนั่นคือคู่ชีวิตข้า แสดงว่าท่าน
เจ้าหาถูกคงแล้ว ข้าก็อยากจะถามเจ้าตรงๆเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ เจ้าคิดว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนที่มีใบหน้างามที่สุดในปัตตภีนี้หรือไม่
ทุกๆคนที่มาถามเจ้าเจ้าต้องตอบว่าไม่เจ้าต้องตอบว่าไม่เท่านั้น
ไม่
เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนที่มีจิตใจดีที่สุดในปัตตภีนี้หรือไม่
ไม่
เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนที่มีฐานะ ใหญ่โตที่สุดหรือไม่
ไม่ อุ๊ยคืออะไรอ่ะท่าน
ข้ากำลังจะพูดคนเดียว ข้ากำลังคิดในใจอยู่ ข้ารู้แล้วมันเป็นกลอุบายถามอะไรก็ตอบว่าไม่ หลอกอ้วไม่ได้หรอก หวังกูละมึงแบบนี้ แม่นาง ถ้าข้าอยากจะ จับมือแม่นางแม่นางคงจะไม่ปฏิเสธอ้ว
ไม่
อุ๊ย
ท่าน
ถ้าข้าอยากจะเป็นคงดูแลหัวใจของเจ้าเจ้าคงจะไม่ปฏิเสธ
ไม่
อุ๊ย ตอนนี้เจ้าก็เป็นของข้าแล้วถ้าข้าอยากจะพาเจ้ากลับเมืองคาเฟยอภิเษกสมรสกันเจ้าคงจะไม่ปฏิเสธ
ไม่
เอาลูกมันเป็นยังไงเรื่องคู่ครองของเจ้าฮะ
เออท่านพ่อคือลูกอ่ะตกลงใจกับเจ้าเมืองจีนไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องหนักใจไปทั้งเจ้าเมือง จริงๆแล้วเนี่ยว่าสังคงเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าลูกสาวทั้งเจ้าเมืองเนี่ยงดงามและก็สวย่มากๆทั้งเจ้าเมืองอ่ะ
ใช
เออ
สามารถเสกกับเป็นเหมืองดึงได้เลยเพราะยังไงอัว รักลูกสาวทั้งเจ้าเมืองด้วยใจจริงๆ
อืมงั้นข้าจะลองนะ อืม
แล้วสวยแล้วนะ
ลุยลุย
ยังไม่เห็นสวยเลย
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งสวยแล้วแหละ
สวยไหม
เฮ้ย ไม่เห็นสวยเลย
ท่องอะไรไปวะเนี่ย
สองรอบแล้วรอบสามต้องสวยแล้วแหละเดี๋ยวสวยแน่ๆเลย
กูว่าหนักกว่าเดิมอีกอะ
ตายแล้วลูกกู
ทำไมมันไม่กลับไปสวยเหมือนเดิมล่ะ
พ่อ พ่อเรียนแต่เสกนะ แต่พ่อลืมไอ้วิชาไอ้เสกกลับคืนมาเนี่ย สวยแล้ว คือวันนั้นอ่ะพ่อโดดเรียนไปลูก
แสดงว่าลูกก็ต้องอยู่ร่างนี้ตลอดไปเหรอ
พ่อว่ามันก็ดูโอเคนะลูกนะ
โอเคอะไรมันวะไอ้ จะอยู่ร่างนี้เหรอไอ้
ทั้งมัน
ไอ้มันของแข็งกูแล้ว
ไปเลย
พอมา หรือเอาไหมอ่ะ
อุ้ยไม่เอาแถวบ้านสวยกว่านี้เยอะสยองแท้
ไหม เอาบังหรือเอาไหม
โอ้โห ไม่เอาเอาไปเลยไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา
พม่า
อย่าเข้ามานะมีพระ
พี่กินต้องเอาแล้วล่ะ
ช่วยกูด้วยสิบัง
ไม่ต้องเถียงกันฆ่าได้ทั้งสามคนเลย สอนสามเลยมา
ไม่เอา
พ่อบทจะโง่ก็โง่อ่ะ
พ่อจำไม่ได้จริงๆนะ เออมันแปลกมากทำไมพ่อจำไม่ได้วะ เฮ้ย
ถ้าละครของเรา
นี่แหละนี่คือความสนุกสนานที่พี่ตุ๊กกี้มอบให้ทุกคนนะ
คือจะบอกคุณผู้ชมขานี่คือความฝันเลยในการแสดงของพี่ตุ๊กกี้อยากมีบทที่โดนผู้ชายแบบลุมจีบ
ถามน้องๆดีกว่าเป็นไงปอมได้มาแสดงกับพี่ตุ๊กกี้พี่บู
นี่เป็นครั้งแรกนะได้ร่วมงานกับพี่พี่บูพี่กี้โอ้โหดีใจมากเลยครับ
ผม
บทของเราเล่นน่ะมันตรงกันไหมกับชีวิตจริง
แหวนแหลม
เออแล้วพี่โอมล่ะเจ้าเมืองอินเดีย
เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่ได้เล่นกับพวกพี่ๆนักแสดงแบบมืออาชีพมากๆ
ครับแล้วนี่แหละนี่แหละท่านเจ้าเมืองเป็นไง
ไม่อยากพูดถึง ใครคุณผู้ชมขาไม่เป็นผมทั้งสองข้างเอ่ยเสื้ออะไรเตรียมเอง แล้วบทก็ขอเองไม่อยากแข่งกับคนหล่อๆขอเป็นพ่อ
นี่พูดอะไรหน่อยครับกับการแสดงวันนี้
วันนี้ข้าก็ดีจะ
พี่บู้พี่บู้เนี่ย
ก็สนุกครับผมคือมัน ที่เราทำเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้ขำได้สนุกกันนะผมว่ามันโอเค
อืม
ดูแล้ว relax อะไรเงี้ย
ใช่
โบนัสดีๆจากพวกเรานะคะ
ถูกต้องที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ
ใช่
เรือนละดาท่องเที่ยววิถีไทยนะครับ ใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะ แบบไทยๆสี่ภาคเลย รวมไปถึงจัดสัมมนางานแต่งต่างๆ นานาเชิญที่นี่ได้ หมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่กับแคมเปญของเรานะครับ รับชมได้เช่นเคยนะครับ ช่วง Live Facebook รายการ I Can see your voice Thailand ช่วงพักโฆษณาตามล่าเสียงเพี้ยนนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับพวกเรา
ท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่อง
สัปดาห์หน้าครับ ไปชมซิทคอมสุดหลอนของทีมกายฮารุนะครับ ห้ามพลาดครับเรื่อง
บ้านผีปอบ
พี่ชี่ไปสิ
เออ รอตั้งนานแล้วเนี่ย
พี่ชี่ไปกันเถอะป้า
รอคนเดียวเลยเนี่ย
เออ
ไปสิพี่ชี่นั่งนิ่งอยู่ทำไมเนี่ย
พี่ชี่
ไม่ตอบเว้ย
เป็นอะไรเนี่ย
พี่ชี่ พี่ชี่ พี่ชี่
เฮ้ยผี ใช่ผี จะรอทำไมแล้วไปสิ
ไปสิ
และคุณผู้ชมครับสามารถติดตามกันแบบเต็มๆได้ในวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ช่วงพักโฆษณาตามล่าเสียงเพี้ยน รายการ I Can See Your Voice หรือเพจ Facebook Khao Shong Coffee Thailand ครับ
เออนะเยี่ยมนั่นแหละเออเออ มันต้องเปลี่ยน
เวียนหัวแล้ว
เอาเพลงให้จบเพลงมันจะเข้าล็อกกว่าไง
หลังกูเปียกแล้ว
คอไปคอไปโอ้โห bye bye หน่อย bye bye คอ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  ชอบชอบเปลี่ยนหนึ่งสองอย่าเร็วหนึ่งสองเปลี่ยนหนึ่งสองเปลี่ยนหนึ่งสองเปลี่ยนหนึ่ง
เราคือลูกเจ้าสาวท่านเจ้าเมืองหนุ่มที่ไหนมาจีบเราเราก็ไม่เล่นด้วย
มึงจะทำเสียงประกอบพี่ทำไม รอที่นี่เหรอคะจะเฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยจะใจหนูตลอดนะสองตัวนี้
โอเค
เออบ้านเรารวย ลูกสาวเราสวย ทองเรามีโอ้โหเป็นเมืองเราเป็นเจ้าเมือง
เอาเอาไม่ไม่เอาสะพายสิเอาถือเก็บดาบนะ จะไม่เอาตลกสิ
มึงไม่เอาตลกมึงใช้กูใส่กูจะใส่ผมทำเพื่อ เพื่อให้กูมาแบบหล่อเพื่อ
เออเอออ่ะ แล้วก็ดึงมาชี้หน้าโจรชี้หน้า
อะไรเมื่อกี้มันต่างกันตรงที่กูทำตรงไหนอะ
อันนี้ตลกแล้ว ตลกแล้ว อันนี้ตลกแล้ว
มึงก็คุยกูทำหน้าไงไม่ตลก
ชี้เออเออ หนึ่งสองชัก เออไอ้นี่ติดตลกเนาะ
ได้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  มา
บ่อยากได้ตำแหน่งใด